เมื่อยามมีปัญหา เข้ามาช่วยแก้ไข นี่แหละใจผู้รับใช้ จะทุ่มเท ร่างกาย จิตใจและวิญญาณ ทุกโมงยามสั่งสอนเทศนา ด้วยมานะและอดทน ต่อสู้ไม่เคยหวั่น ในใจนั้นหวังเพียงเจ้าเติบโต ไม่ว่าเป็นหรือตาย กลับกลายเป็นผงคลี จะไม่หนีจากทางที่มุ่งหวัง เปี่ยมพลังที่ฝังใจ หลักชัยที่หมายมั่น รอวันนั้นรางวัลแห่งศักดิ์ศรี จะทุ่มเท ร่างกาย จิตใจและวิญญาณ ทุกโมงยามสั่งสอนเทศนา ด้วยมานะและอดทน ต่อสู้ไม่เคยหวั่น ในใจนั้นหวังเพียงเจ้าเติบโต
ครับพวกเราก็เป็นตัวแทนอนุชนนะครับผมแล้วก็มาร้องเพลงนี้ครับที่จะอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดให้กับอาจารย์ไสวครับศิษยาภิบาลของเรานะครับผมเพลงที่ร้องจบไปก็ชื่อเพลงว่าหัวใจผู้รับใช้นะครับเพลงนี้มอบให้อาจารย์ไสวเพราะว่าอาจารย์ไสวเนี่ยมีหัวใจที่เข้มแข็งของผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับผมอาจารย์ไสวเนี่ย เป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องทุกคนในคริสตจักรนะครับผมแล้วก็บางคนอาจจะคิดว่าโอ้เป็นงานง่ายๆหรือเปล่าแต่ว่าการเป็นศิษยาภิบาลเนี่ยไม่ง่ายเลยนะครับผมนอกจากที่อาจารย์เนี่ยต้องเป็นศิษยาภิบาลแล้วเขาเป็น ศูนย์รวมจิตใจของทุกๆคนในคริสตจักรนะครับผมแล้วก็ทุกปัญหาเนี่ยอาจารย์ไสวเนี่ยคอยรับรู้แล้วก็คอยแก้ไขปัญหาให้ตลอดแต่สิ่งหนึ่งที่พวกเราทุกคนน่ะหันไปมองอาจารย์ไสวเมื่อไหร่ครับสิ่งที่เห็นก็คือรอยยิ้มอันอบอุ่นของท่านศิษยาภิบาลของเรานั่นเองนะครับผม นะครับอาจารย์ไสวต้องไหวนะครับผม <laughs> อ้าว ใครไม่ไหว อาจารย์ไสว รับใช้
ให้ชีวิตที่เหลือ อยู่เพื่อพระองค์เท่านั้น อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจ มอบถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ หากเรารักใครสักคน ก็พร้อมจะทำทุกอย่าง ให้เขารู้ว่ารักมากเท่าไร แต่บางครั้งที่เราพูดไป ว่ารักพระเจ้ามากมาย เราได้ทำอะไรเพื่อพระองค์หรือยัง บอกพระองค์ได้ไหม สัญญาผ่านเพลงนี้ ให้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อพระองค์เท่านั้น อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจ มอบถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ หากจะเทียบรักของพระองค์ที่พร้อมให้เราทุกอย่าง ในชีวิตก็ไม่เคยเสียดาย ต่อจากนี้เวลาที่มี จะทำทุกๆนาที ให้ชีวิตที่มีมีค่าเพื่อพระองค์ บอกพระองค์ได้ไหม สัญญาผ่านเพลงนี้ ให้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อพระองค์เท่านั้น อยู่เพื่อรับใช้ และจะทำสุดหัวใจ มอบถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ ให้การรับใช้พูดแทนหัวใจ ว่ารักพระองค์
อาจารย์ไสวครับอาจารย์ไสวไหวนะครับ ไหวครับ